เจ้าของสวน
อันสวนผักอยู่นี่อยู่บ้านใดก็ค่ะนี่
อยู่บ้านธนบุรีค่ะ
บ้านธนบุรีหรือว่าบ้านกุดโดปะติ
ปลอดสารพิษ จ้า
อำเภอหยังค่ะ
อำเภอกมลาไสย
อ๋ออำเภอกมลาไสย
ตำบลโพนงาม
เป็นผักปลอดสารทั้งเบิดแม่นบ่ค่ะ
สารพิษ จ้า
อ๋อ
บ่
ปลอดสารแท้100% 1000%
จ้า ใส่แต่ฝุ่นแต่ปุ๋ยขี้งัว
ค่ะ เฮ็ดจั่งใดมันคืองามคักแท้คือบ่มี พวกแมลงอิหยังมา
แมลง ใช้สมุนไพร
กวน มีแต่สมุนไพร
จ้า
อ๋อ
แช่น้ำมะรดเอา ผักสะเดาบ้าง
อ๋อ ค่ะ
ขี้เหล็กบ้าง
ปลอดสารพิษ 100% ติ
แล้วก็ น้ำซาวข้าว
อ๋อ
เป็นฮอร์โมน
โอ้ฮอร์โมนทำจากน้ำซาวข้าว
จ้า จ้า เอาในน้ำซาวข้าวแล้วก็ฮอร์โมนนมสด
ค่ะ นี่คือสวนผักทั้งเบิดนี่มีหลายเจ้าเป็นของแต่ละแปลงแต่ละแปลงนี่มีหลายเจ้าแม่นบ่ค่ะ
จ้า จ้า
อืม งามคักเนาะ ปกติจะปลูกช่วงไหนไปถึง
ช่วง
เดือนใดถึงเดือนใดคะเนี่ย
พฤศจิกา ตุลาพฤศจิกา
อ๋อ
ถึงมกรา
งามคักอีหลี
มกรานี่ก็ผักก็เริ่มออกแล้ว
ค่ะ มาซื้อได้เลยเด้อค่ะผักราคาถูกๆสั่งตรงจากสวน เด็ดเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้ได้เลยว่าเป็นหยังว่าติ
แม่นค่ะ
หวานกรอบดี
จ้า
ทุกชนิด กินแบบบ่ต้องคิด
จ้า
สวนบ้าน ธนบุรีเด้อค่ะเด้อ
สนใจมาอุดหนุนได้ปีใหม่
สนใจมาอุดหนุนได้ แม่ค้าก็ใจดีทั้งแจกทั้งแถมกับพ้องกัน
จ้า ไม่ปีใหม่ก็มาได้ตอนนี้ผักเริ่มกำลังออกแล้ว
<laughs> ค่ะ
ถ้าอยากกินกะหล่ำก็ช่วงปีใหม่
เป็นยังไงบ้างคะทางโน้นน่ะ จะต้องได้
สั่งทุกชนิดแล้วค่ะ
<laughs> รถเรามันเล็กไปหรือเปล่า มันจะเล็กไปไหม มันจะพอใส่ผักเขาไหมเนี่ย
จับจองทุกชนิดเลยเพราะว่า เขาทำแบบเกษตรอินทรีย์ทุกอย่างปลอด
<laughs>
สวยมากสวยมากสะออนครับ
จ้า โอ้ยสะอ่อนสะอ่อน <laughs> อากาศฮอ
โอ้มาหารุ่นสิบ่ได้พกมีดมานำบ่เนาะมัน
สะอ่อน จ้า นี่แหละ เอากอใหญ่ๆนี่ นี่ไหม มาจองไว้แล้วเด้อค่ะเจาะกอใหญ่ๆนี่ <laughs> เขามาเห็นก่อนเด้อเขาจองก่อนเด้อเนี่ย เขาเล็งไว้แล้ว มาเล็งแล้วเนี่ย ได้สองหัวก็จะเอาอีกอยู่ รถมีที่ว่างอยู่
แม่นจ้ะ
ผู้ใดมาจองไว้ก่อนน่ะ
อั
ตายแล้ว
นค่อยสิเป็นงานไหมจ้ะสิไปฝากพี่น้อง
โอ้ย
เอาไปโซพี่น้อง
เราต้องเลือกอันใหม่
จ้าเอาใหม่เลย
นี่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 
ได้ล่ะ
นั่นแหละ
วันนี้มันหลวม
อันนี้เด้
มันบ่แกน
อันนี้ คุณไหมอันนั้นอันนั้นไหมอันนั้นไหม
เราต้องเอามันแกนมันจังแซ่บ
นี่ไหมนี่ไหม นี่ว่ามันจะ
เจ้าของสวนจ้ะ จังสิได้อยู่นี่
อันนี้เด้ค่ะ ขาวๆนี่เด้
กินผักตั้งใจกินผักไปเลยเราช่วงนี้
อันขาวๆเออนี่แหละนี่แหละ อันนี้แหละของฉัน
ให้ฉัน
ใจเดียวกันตรงกันมาก มาใส่กับผักกาดขาวเพื่อนก่อนนี่
อันนี้ของยายแก้ว
ขนาดเอาแล้วก็ยังจะเอาอีกอ่ะคิดดูก็แล้วกันนะ
เยอะแยะก็
อันนี้
คนอ่ะ
พอบ่
อันไหนแน่น
สะอ่อนไหม
อันไหนแน่นถึงอร่อยสิคะ
อันไหนแน่นมัน
มันก็ได้หลาย
จะห่อแน่นมันจะได้เยอะกว่า
อ๋อ
เขาขายเป็นหัวเนาะเขาไม่ได้ขายเป็นชั่งกิโลขายหัวบักใหญ่
อืม